สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก่อนอื่นเลยนะคะ ใครที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่าน เย่สวัสดีคนที่อยู่ในประเทศไทยต่างประเทศ ทวีปเอเชียยุโรปที่รักการดูดวงดู random ดู pick a card ทุกท่านเลยนะคะ เข้ามาแล้วเป็นกำลังใจดูคลิปวิดีโอทุกคลิปทุกรอบให้อาจารย์ขอบคุณมากๆจากใจจริงค่ะนะคะ วันนี้ก็จะมาทำคลิปวิดีโอสนุกๆเกี่ยวกับเรื่องความรักนี่แหละของคุณและเขานะคะ ทั้งสองคน <laughs> เออนะคะ ติดตามมาด้วยนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ดูได้ทั้งคนที่เกิด เจ็ด วันและ สิบสอง ราศี เน้นย้ำใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะโอ้นะคะ ดูแล้วอย่าเครียดนะคะ ดูแล้วต้องมีความสุข ดูแล้วต้องสบายใจ เออ ดูแล้วต้องเหมือนแบบต้องมีอะไรอะ ได้รับประโยชน์จากแรนดอมนี้ด้วย ไม่ใช่ดูแล้วหน้าตึงเครียดแมวนะจ๊ะ สาวๆหนุ่มๆจ๊ะ <laughs> เอามาจ้ะ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะคะ หัวข้อที่จะทำวันนี้ก็คือ ความรู้สึกความในใจ ความต้องการของคนปากแข็ง ความรู้สึกความในใจความต้องการของคนปากแข็ง ความรู้สึกความในใจของคนปากแข็ง เออ มาเลยค่ะ ขออนุญาตสับไพ่อาจารย์ใช้ไพ่ยิปซีสำหรับนี้นะคะ ในการที่จะแรนดอมให้ทุกคนฟังมา ระวังเป็นหวัดเป็นภูมิแพ้กันด้วยนะทุกคน อ่ะโอเคค่ะมา ขอพลังงานจักรวาล พลังงานออร่าแสงสีเสียงครูบาอาจารย์ให้อาจารย์ลูกหมูนะคะ เปิดไพ่ยิปซีสำรับนี้ไปในทิศทางที่ถูกต้องและแม่นยำ มาเริ่มค่ะ ขอเช็คพลังงานคุณหน่อยนะ พลังงานความรักของคุณนะคะ ของคุณก่อนเนาะ ช่วงนี้จะเช็คพลังงานให้คุณก่อนเนาะอ่ะ อันนี้นะคะ พลังงานใบแรกของคุณเป็นพลังงานที่มี energy ค่อนข้างเยอะ มี energy เยอะ มีพลังงานเยอะ C for Force ก็คือสี่ไม้เท้า พลังงานแห่งความรัก พลังงานแห่งความรักบ้าน รักครอบครัว รักพ่อแม่ รักคนในบ้าน การที่ได้รักคนในบ้านเหมือนการที่คุณได้ปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก และคุณจะส่งผ่าน energy เนี่ยไปให้คนรอบข้างของคุณ ซึ่งคนรอบข้างของคุณได้รับพลังงานอย่างเต็มที่ คุณค่อนข้างจะมีจิตใจที่ร่าเริงแจ่มใสนะคะ ช่วงนี้นะ เป็นคนที่มีจิตใจร่าเริงแจ่มใส เป็นคนที่มี energy ค่อนข้างเยอะ พลังงานล้นเหลือ พลังงานของคนส่งต่อมาจักรวาลส่งให้คุณ คุณมีร่วมประชุมสังสรรค์ มีการบันเทิง มีสังสรรค์ มีการติดต่อประสานงาน ทำอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า enjoy มีความสุข สนุกสนานจังเลย ไม่เครียด ช่วงนี้คุณจะเลิกจากความเครียด ฉันไม่เป็นมิตรกับเธอแล้วความเครียด <laughs> ฉันจะไม่เครียดกับเธอแล้ว ฉันจะปล่อยวางเธอแล้ว เนี่ย การที่คุณไม่เครียดจากสีไม้เท้านี้ มันทำให้คุณมีความสุข ใบหน้าของคุณมันจะมีออร่า มันจะยิ้มแย้มแจ่มใส มันจะทำให้คนในบ้านของคุณสัมผัสและรับรู้ได้ว่า ช่วงนี้ตอนนี้คุณมีความสุขจริงๆ เพราะว่ามีคนเป็นห่วงคุณนะ โดยเฉพาะคนใกล้ตัวคุณ ดีจังเลยเนาะ ไพ่ใบแรกสีไม้เท้า เป็นความอบอุ่นภายในตนเองส่งต่อผ่าน energy ให้คนอื่น คนที่อยู่ใกล้คุณเนี่ยรับรองพลังงานล้นเหลือแน่นอน คุณค่อนข้างใช้เหตุผลในการคิดและตัดสินใจ มีเรื่องที่ต้องคิดเยอะมากมายนะคะ มีเรื่องให้คิด ให้ทำ ให้ซื้อ วันเนี้ย หรือตอนเนี้ย หรือหลังจากดูแรนดอมเนี่ยจะต้องไปห้างใช่ไหม ไปซื้อของ อะไรอย่างเงี้ย มันมีแบบมีแผนที่จะออกไปละ ไปซื้อครีม ไปซื้อเครื่องสำอาง ไปซื้ออะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับตัวเอง คือมันเป็นช่วงที่ต้องดูแลตัวเอง และคุณก็ดูแลตัวเองได้ดีค่ะ ในช่วงนี้มีเพื่อนเข้ามาสังสรรค์ อาจจะมีการติดต่อประสานงาน มีการที่จะไปเหมือนแบบนัดเดท นัดคุย นัดประชุม นัดทานข้าว นัดเลี้ยง เนี่ยคุณมีโอกาสใน ใน ในช่วงวันเนี้ย ตอนเนี้ย เป็นช่วงที่คิดจะตัดสินใจจะไปดีไหมนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ รู้สึกว่าพลังงานคุณเยอะ อยากมีคนเจอคุณด้วยนะ เออ คนรักอยากเจอ คุณญาติพี่น้องอยากเจอ ทุกคนเนี่ยอยากเจอคุณ อยากใกล้คุณมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ ใบแรกผ่านไป พลังงานคุณดีจังเลย ใบแรกนะคะ อืม แปดไม้เท้าขึ้นก็คือ คือพลังงานมันจูนกันมากอะ คนที่จะเข้ามาหาคุณก็เป็นคนดีนะ คืออาจจะเป็นเพื่อนคุณอาจจะเป็นงาน โอ้ ดีไม่ดีเนี่ย เจ้านายหรือผู้บริหารหรือเฮดที่คุณเป็นมือขวาเขาเนี่ย โทรมาให้ไปดูงานนิดนึงได้ไหม ไปดูงานให้หน่อยได้ไหม เพราะว่างานตรงนี้มันเออแก้ไม่ได้ต้องมีคุณคนเดียว ต้องเป็นคุณคนเดียวเท่านั้นที่ดูได้ แล้วก็อาจจะมีโบนงโบนัสหรือ หรือทิปให้อะไรแบบเนี้ย แปดไม้เท้าคือการริเริ่มสังสรรค์ไอเดียผุดขึ้นมา คุณเป็นคนที่เก่งอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด รวมตัวกันกับตัวคุณ energy enjoy มันเหมือนแบบคุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับการบันเทิงสังสรรค์หรืออะไรที่ต่อประสานงานเนี่ย คุณจะต้องไปแก้งานให้เขาช่วงนี้ตอนนี้นะ แต่คุณก็ไม่พร่องเพราะคุณทำได้อยู่แล้ว คุณไม่วอรี่ คุณไม่ได้สนใจ เพราะคุณเก่ง คุณมีสติ คุณใช้ปัญญา คุณมีธรรมะ คุณอาจจะนั่งสวดมนต์ไหว้พระช่วงนี้นะ สวดมนต์ไหว้พระภาวนาขอพรนะคะ โอ้ ช่วงนี้ชอบการจัดบ้าน รักบ้านเป็นพิเศษ <laughs> หลังจากที่บ้านรกชอบการจัดบ้านเป็นพิเศษ เพราะว่า มันเหมือนภายในบ้านของคุณอ่ะมันรกเกินไป แล้วคุณก็เหมือนแบบอยากจะทำ อยากจะมีเป้าหมาย อยากจะทำให้มันแบบให้มันโฟล์แล้วก็ให้มันดีไปเลย นะคะ มีเกณฑ์ได้เดินทางไหมล่ะ Chariot ก็มีเกณฑ์ได้เดินทาง รถม้าสองตัวคู่ใจ มีโอกาสได้เดินทางไป ไปต่างจังหวัด ไปดูงาน ไปดีลงาน ไปเที่ยว น้ำตก ภูเขา ทะเล หรือไปพบปะสังสรรค์นะคะ มีคนรอคนอยู่นะ และมีคนพร้อมที่จะเดินทางไปกับคุณ จับมือไปกับคุณ นะคะ มีคนรอคุณอยู่ค่ะ มีคนที่จะไปกับคุณ เพราะเขารู้แล้วล่ะว่าไปกับคุณแล้วปลอดภัย อุ่นใจ เออ เพราะว่าคุณเป็นคนที่เวลาไปด้วยอะ หรือใครก็ตามเพื่อน หรือว่าญาติพี่น้องคุณจะ support เขาดีมาก คุณจะ entertain เขา คุณจะให้เกียรติเขา คุณจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ไม่น่าเบื่อน่ารำคาญอะ ตรงนี้คือตัวคุณ คุณเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ช่วงนี้คุณบอกได้เลยพลังงานของคุณมันล้นอะ ล้นออกมาจนแบบอยากจะแบ่งปันความสุขให้กับคนอื่น เพราะคุณค่อนข้างเข้าใจระบบระเบียบการใช้ชีวิตในช่วงนี้ว่าการที่คนไม่มีความสุขการที่ต้องอยู่กับความทุกข์อะมันเป็นเช่นไร ฉะนั้นคุณจะส่งผ่าน energy นะคะ คุณจะต้องส่งผ่าน energy ที่มันดีๆไงให้กับคนอื่น นี่คือตัวคุณ คุณไม่พร่อง คุณอยากทำอะไรที่มันดีๆ ให้มันดีๆขึ้น อืม คุณอยากได้รอยยิ้ม คุณก็เลยเอารอยยิ้มเข้าแลก คุณอยากได้ความรัก คุณเอาความรักเข้าแลก คุณอยากได้ความเมตตา อยากได้ความดีจากใคร คุณให้เขาก่อน คุณเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ช่วงนี้ตอนนี้ ถึงแม้คุณจะมีความตึงเครียดบ้างอะไรก็ตามที่เข้ามา คุณตัดออก คุณไม่สนใจอ่ะ คุณเหมือนแบบ ฉันไม่สนใจแล้วจ้า ฉันจะแบบว่ามีความสุขอะไรแบบเนี้ย นี่คือตัวคุณสามใบนี้เป็นพลังงานของคุณนะคะ สิ่งดีๆที่คุณรอคอยกำลังจะเกิดกับคุณ สิ่งที่คุณรอคอยมันจะสำเร็จสมหวังอย่างที่คุณตั้งใจ เพียงแค่คุณมีสติ สติมาปัญญาเกิด นะคะ สติมาปัญญาเกิด ใช้วิธีกระบวนการคิดไตร่ตรองแบบเนี้ยค่อนข้างที่จะดีค่ะ แล้วมาดูว่าความรักของคุณเป็นยังไง ได้รับเงินด้วยนะ ความรักของคุณช่วงนี้เป็นไง มาดูพลังงานของเขาหน่อยไหม มาดูพลังงานของเขาหน่อยไหมเธอ ฉันว่าต้องดูอะ พลังงานของเขาตอนนี้เป็นพลังงานที่ค่อนข้างที่จะ The Tower ร้อนแรง ร้อนรุ่ม รุนแรง ใครอย่าเข้าใกล้เขานะตอนเนี้ย มันเป็น มันมีทั้งพลังงานคิดลบ บวกก็มีลบก็มีพร้อมปะทะพร้อมปะทุ ของเขานะ เอาง่ายๆ ลักษณะเขาจะเป็นคนที่ ติดลบเลยตอนเนี้ย แล้วก็เป็นคนที่เย่อหยิ่ง ยโส อีโก้ เย่อหยิ่งยโสอีโก้ตอนเนี้ย เย่อหยิ่งยโสอีโก้บวกกัน แล้วก็เป็นคนอารมณ์ร้อนอยู่แล้วด้วย ร้อน ร้อนถึงร้อนมากคนคนนี้ ปาก ปากแซ่บมาก ปากแซ่บ อย่าได้พูด ถ้าพูดเขาจะมีวิธีหักล้าง แต่ทำไม ทำไมคนถึงชอบเนาะ แปลกๆ <laughs> ก็หนูรักเขาอะแม่ หนูรักเขา หนูชอบเขา เขาคือแรงบันดาลใจและสิ่งที่ฮีลใจ คุณชอบลักษณะเป็นคนตรงๆ คนคนนี้ตรงมาก Tower มีสิ่งที่อยู่ในใจเขาเยอะ เขากำลังคิดเครียด เรื่องบางเรื่องที่มีอยู่ในใจเขา อยากจะระบายออกไปให้ใครสักคนได้ฟัง เขาคนนี้นะ กำลังเครียด มีเรื่องที่วุ่นวายในครอบครัวเขา เรื่องงานเรื่องเงินทุกอย่างตอนนี้ที่เป็นตัวเขา อืม ใช้อารมณ์ในการคิดและตัดสินไม่เหมือนคุณ คุณจะใช้ คุณจะใช้เหตุผล แต่เขาใช้อารมณ์นะ ตอนนี้นะ เขาใช้อารมณ์นะ ในการคิด ในการคิดและตัดสินใจอะไรบางเรื่องนะคะ เหมือนแบบตอนนี้เขาคิดไม่ได้ ถ้าเขาคิดเขาต้องเสียอะไรบางอย่างไป คือเขาต้องแลกอะ เขาต้องเลือกอะ ระหว่างสิ่งที่หนึ่งกับสิ่งที่สองอะ ไม่งั้นเขาจะไม่สำเร็จ เป็นการค้นคิด เป็นกระบวนการความคิดที่ค่อนข้างใช้ความคิด mindset ค่อนข้างเยอะมากๆ คนคนนี้ ไม่อยู่กับที่ค่ะ ชอบแรลลี่ ชอบท้าทาย ชอบความสนุกสนานเฮฮา ชอบดื่ม ชอบกิน ชอบเที่ยว ชอบปาร์ตี้ ชอบสังสรรค์ อืม เป็นคนที่แซ่บจริงๆ เป็นคนขี้เหงาด้วยแล้วเอาแต่ใจ คนคนนี้นะ เออ ขี้เอา ขี้เหงาเอาแต่ใจนะ เออ ขี้เหงาเอาแต่ใจ แล้วก็ เป็นคนที่เหมือนแบบชอบอยู่เหนือคน แล้วก็ชอบอยู่เหนือคนที่สุด เป็นคนแดนไกลจากคุณด้วย นึกจะคุยก็คุย นึกไม่อยากคุยก็ไม่คุย ตัดจบความสัมพันธ์โดยการที่ปิดสาย shut up block ไปเลย เป็นคนแบบนี้นะคะ เอาแต่ใจมากจ๋าเลยอะ คือตัวเขาที่เอาแต่ใจมากนะคะ แต่ข้อดีของของเขาก็คือ เขาถึงเขาจะเป็นคนแบบนี้นะคะ แต่เขาก็เป็นคนละเอียด เป็นคนละเอียดถี่ถ้วน เป็นคนที่คิดที่จะทำอะไร เป็นคนที่ฉลาดอะและเก่งอะแต่ว่าข้อเสียของเขาก็คือเขาชอบเอาแต่ใจ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดอะไรกับใจ คือเหมือนแบบความคิดคำพูดใจไม่ตรงกันอะอะไรอย่างเงี้ย เอาง่ายๆอะเป็นคนปากแข็ง ไม่ยอมพูดในสิ่งที่ตัวเองคิด พูดในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้คิด แล้วใครรู้ทันรู้ไหม ตัวคุณนั่นแหละรู้ทัน <laughs> ตัวคุณอะรู้ทันเนี่ย รู้ว่าเขาจะมาไม้ไหน รู้ว่าเขาจะทำยังไง คุณรู้ คุณรู้ใจเขา สาม of Pentacles ก็คือเขาเป็นคนขี้หึงอย่างรุนแรงมาก เป็นคนขี้หึงมากนะ เป็นคนขี้หึง เอาแต่ใจ คนคนนี้นะ เนี่ย แล้วดีไม่ดีเนี่ย เขาคนนั้นหรือใครคนนี้เนี่ย สามีภรรยาคนเนี่ย หรือแฟนคุณเนี่ย กำลังทะเลาะกับคุณ กำลังที่งอนคุณ ไม่พูด ไม่จา บล็อกเฟซ บล็อกไลน์ไปเลย ตอนเนี้ย ตอนเนี้ย บล็อกเฟซ บล็อกไลน์ไปเลย เอามาส่องความรู้สึก เขาดีกว่า ความรู้สึก มา ความรู้สึกตอนเนี้ย เขาอยากจะโบยบิน เขาอยากจะโบยบิน เขาอยากจะเหมือนแบบ อยากจะไปไหนสักที่หนึ่ง ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเนาะ เอาตรงๆเลยนะ ตอนเนี้ยเขาเหมือนแบบ ความรู้สึกอยากต้องการอิสระ อยากจะโบยบินไปไหนสักที่หนึ่ง อยากจะทำอะไร อยากจะมีเงินเยอะๆ อยากจะทำอะไรที่เขากำลังทำอยู่ตรงเนี้ย ที่มันติดขัดให้มันสำเร็จ ความรู้สึกที่เขามีให้คุณก็คือ เหมือนแบบ ตอนนี้นะ ที่เขาอยากจะพูด อยากจะบอกก็คือเขาเหมือนแบบ อยากจะให้คุณเข้าใจเขา แต่เขาก็ไม่รู้จะเอาวิธีไหนมาพูดกับคุณ หรือจะแสดงออกไป เพราะเขาเป็นคนลักษณะแบบนี้ตรงๆ ขวานผ่าซาก จริงๆแล้วเขาอยากจะบอกว่าเขาอยากจะทำกิจการ อยากจะมีเงิน อยากจะมีความรักดีๆให้กับคุณ แต่เขาอะเป็นคนค่อนข้างปากแข็งไง เขาจะไม่พูด เวลาเขาจะให้อะไรกับคุณน่ะ เขาให้เลยปุ๊บ ให้ในสิ่งที่คุณไม่ต้องการด้วยนะ เออ มีเซอร์พงเซอร์ไพรส์นะคนเนี้ย ให้ในสิ่งที่คุณไม่ต้องการนะ บางครั้งคุณไม่ได้อยากได้หลักทอง บางครั้งคุณไม่ได้อยากได้หรอกเงิน บางครั้งคุณไม่ได้ ไม่ได้อยากได้ในสิ่งที่คุณต้องการ คุณอยากได้ความรักและเวลาจากเขา แต่เขาไม่มีให้คุณ เขาก็เสนอสองอย่างนี้ให้คุณ อย่างเงี้ย เขาอาจจะชดเชยให้กับคุณ สามีคุณภรรยาคุณหรือแฟนคุณไม่ได้มาวันสำคัญของคุณ คุณน้อยใจเขา เขามอบเลยตู้แหวนทอง หรือแม้กระทั่งสิ่งอะไรก็ได้ที่คุณไม่ได้ต้องการกระเป๋าแบรนด์เนม หรือคุณอยากได้เวลาจากเขา คุณอยากได้ความรักจากเขา คุณอยากได้พาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย มีอยากได้โปรไฟล์ดีๆ และอยากได้ความชัดเจนกับเขา ซึ่งเขาคนเนี้ยให้คุณไม่ได้ ความรู้สึกของเขาก็ไม่ได้ต่างอะไรจากคุณนะตอนนี้นะ คนปากแข็งเนี่ย เพราะบางทีนะเขาอยู่ทำในองค์กรใหญ่ อยู่กับบุคลากรหรือบริวารของเขาอะที่มันคนเยอะๆ หรือเขามีหน้ามีตาในสังคมอะ หรือคุณกำลังแซบเป็นโลกใบที่สองของเขายังไม่สามารถที่จะเปิดตัวได้ เขาคนนี้ต้องเคลียร์ก่อน ความรู้สึกของเขาว่าเขาต้องเคลียร์ก่อนอะเขาต้องมีอะไรที่มันดีก่อนอะเป็นชิ้นเป็นอันก่อน เขาถึงจะเปิดตัวคุณหรือถึงจะให้เวลากับคุณได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความรักของเขามันเป็นความรักที่ไปเรื่อยๆ เป็นขั้นเป็นตอน แต่ของคุณรีบ เพราะว่าด้วยอายุหรือวัยวุฒิของคุณแล้ว คุณอยากจะชัดเจน คุณอยากจะให้เขาแบบ บอกรักคุณ เขาคิดว่าความการที่บอกรักอะไม่สำคัญเท่า การที่แสดงออก แต่เขาก็ไม่ได้แสดงออกกับคุณอะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณเข้าใจใช่ไหม เขาไม่ได้แสดงออกกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาไม่ได้แสดงออกความรักกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย คนคนนี้นะ ไม่ได้แม้แต่จะ มีคำพูดอะไรให้กับคุณ แต่ ให้ของฝัน แต่คุณไม่ได้ต้องการมันนะ คุณต้องการความรักและเวลาอ้อมกอด เวลาที่ให้คุณบ้างสักนิดนึง เว้นจากการทำงาน เว้นจากเพื่อน คุณรู้สึกมีความน้อยใจ กับเขา อืม คุณรู้สึกมีความน้อยใจกับเขา คุณอยากให้เขา แสดงออกกับคุณมากกว่านี้ นะคะ ความรู้สึกของเขา มันเหมือนแบบตอนนี้คุณก็ต้องใช้สติมากๆเลยอะเวลาคบกับเขาเนาะ ใช้สติมากๆเลยในการคบกับเขา ในการเยียวยาตัวเอง ใช้ความนิ่งใช้งาน เพราะว่า ตัวเขาก็ทำงานเยอะ หรือมีเวลาให้งานเยอะมากอะ เปรียบเสมือนงานเป็นแฟนอีกคนของเขาอะ เออ เขาจะแต่งกับงานแล้วนะตอนเนี้ย <laughs> เวลามันไม่ค่อยมีให้คุณอะ แต่ตัวเขาก็มันก็จีจอยของเขาอะเนาะ การทำงานของเขามันเหมือนแบบ การทำงานเป็นครึ่งหนึ่งของชีวิตเขา เขาอาจจะอบถูกอบรมปลูกฝังเลี้ยงดูมาแบบนี้เนาะ อืม ต้องทำงาน ต้องเก็บเงิน ต้อง บริหารลูกน้อง หรือองค์กรที่ได้รับเป็นเจ้านายคนอะไรแบบนี้ เขาจะพร่องหรือจะมันมาอันนี้ไม่ได้ แต่เขาก็ใช้สตินะ ตอนนี้ในช่วงนี้นะ เพราะเขาค่อนข้างจะมีอารมณ์ไงคุณ มีปัญหาเรื่องงาน เขาต้องใช้สติ เขาต้องใช้สตินะ คุยกับคนเนี่ย เพราะว่าเขามีโปรเจกต์ที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เออ เขามีความตึงเครียดนะ ภายในครอบครัวหรือ องค์กรของเขา อืม เขารู้สึกต้องการ คนที่เขาต้องการที่สุดก็คือคุณตอนนี้นะ ความรู้สึกของเขาอะมันเป็นกำลังประสานไปถึงคุณ กำลังอยากได้รับข้อความดีๆจากคุณ อยากให้คุณทักเขาทุกวันตอนเนี้ย อยากให้คุณบอกรักเขา อยากให้คุณเสนอ อะไรก็ได้ความต้องการ มีไหมอะ อย่าบอกว่าความรู้สึกของเขาอะมันมีแบบน้อยใจคุณบ้างไหมอะ ดูที่ โอ้โห มีสิ Hermit แต่ไม่พูดเลยเนี่ยเธอ เนี่ยมันมี Hermit นั่งเครียดอยู่คนเดียวเนี่ย นั่งหน้าตูมนั่งหน้าเครียดอยู่คนเดียว ไม่รู้ทำไมเหมือนกันไม่แสดงออกกับเธอ ไม่พูดไม่บอกไม่เจรจา ไม่แสดงออกเลย อยากจะได้อะไรก็ไม่แสดงออก ถ้าแสดงออกอ่ะ มันจะค่อนข้างดีมากๆเลย แต่เขาไม่เลือกที่จะแสดงออกหรือไม่เลือกที่จะเผชิญ หรืออะไรก็ตามตอนเนี้ย มันเหมือนแบบเขานิ่งอะ เขาเลือกที่จะนิ่งมากกว่า แล้วก็เวลาคุณถามใช่ไหม พอคุณสังเกตอาการแล้ว เวลาคุณถามอะ ว่าเขาเป็นอะไรยังไงอย่างเงี้ย เขาจะไม่พูด เออไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรค่ะ แต่เขาในใจลึกๆอะ เขาต้องการโหยหาความรักจากคุณ เหมือนกัน เหมือนที่คุณเป็นเลย เอาง่ายๆ ต่างคนต่างต้องการอะ เขาปากแข็ง คุณก็ คุณไม่ได้ปากแข็งหรอก แต่คุณเหมือนแบบขี้เกียจพูดแหละ ไม่เป็นไรแหละ อะไรอย่างเงี้ย เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ถามเขาหน่อยก็ได้ไหม เออ ลองแกล้งๆถามอะ เป็นยังไง กินข้าวหรือยังเนี่ย คอยดูนะ ถ้าคุณถามนะ เขาจะต้องยิ้ม <laughs> มีคนปากแข็งใส่ใช่ไหม เออ นี่ นะคะ ความรู้สึก ก็เหมือนแบบเนี้ย ล่าสุดจากไพ่ใบนี้งอนคุณ กับการแต่งตัวของคุณ กับการพบปะสังสรรค์กับเพื่อนคุณ แต่ไม่พูดนะ ไม่แสดงออกนิ่ง ใช้ความนิ่ง คนบาง บางคนนี่นิ่งจนแบบเธอ เธอตัว ตัวคุณเองอะรู้สึกรำคาญ ไม่พูด หน้างอ นิ่ง ไม่บอกว่าความรู้สึกตอนนี้มันเป็นยังไง King of Cup เฉยๆ เรื่อยๆ เอื่อยๆ ไปเปื่อยๆ ใช้ความนิ่งมากกว่า งอนแล้วนิ่ง ไม่พูด อย่าต้องการอะไร เพราะว่าเขาเป็นคนที่ต้องให้คนง้อ แล้วคุณก็ช่วงนี้คุณก็ไม่ง้อนะ ไม่สน <laughs> เก่งอะ ไม่สน อยาก แบบพวกคุณก็คิดว่าคุณก็ง้อมา มาเยอะแล้วอะ แต่จริงๆในใจลึกๆอะ เธอ เธอดูนะ เขานิ่งเขามองคุณนะ ปากก็คือการแบกวาด เขาส่อง สตอรี่ Instagram Facebook TikTok คุณตลอด เพราะว่าคุณเป็นคนบันเทิงไง ก็จะมี เอฟ ซี แบบ เอฟ ซี แฟนคลับของคุณน่ะ เข้ามาหาคุณค่อนข้างเยอะมาก ฉะนั้นไม่แปลก ต้องไม่ต้องแปลกใจเลยค่ะ ว่าทำไมเขาถึงได้แบบว่างอนคุณไม่ชอบการกระทำของคุณ ทุกครั้งที่เขากำลังเฝ้ามองคุณอะมันเป็นลักษณะแบบนี้ เออนะ เออ ไม่ต้องแปลกใจอะว่าทำไมเขาถึงได้แบบ เวลาคุณทำอะไรให้เขา เขารู้สึกแบบ น้อยใจคุณ มันบางบางครั้งคุณคุณคุณก็รำคาญเขาอะ คุณถามเขาไม่ตอบ เขาแสดงบางครั้งเนี่ยทะเลาะกันหรือว่าอะไรเงี้ยบล็อกคุณไปเลย เงียบไปเลย เดี๋ยวปลดบล็อกเอง คนคนนี้จะปลดบล็อกเอง คุณอย่าไปยุ่ง นิ่งเฉยๆ ปล่อยผ่าน ให้เขาใช้สติแล้วให้เขาใช้สมาธิ กับการทำงานของเขาก่อน ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาได้ใช้สติใช้สมาธิกับการทำงานของเขา ทุกๆอย่างมันจะโฟลว์ขึ้น มันจะดีขึ้น มันจะมันมันมันเหมือนมันจะเก็ตขึ้น มันจะดีมากขึ้น สำหรับตัวเขาเองนะคะ มันจะเดินหน้าไปต่อได้ มันจะทำให้มันจะทำให้ทุกอย่างอ่ะมันพัฒนามากขึ้นจากตัวเขาเอง มันเป็นในรูปแบบหรือลักษณะแบบนี้ค่ะ เอาง่ายๆก็คือเขาต้องการให้คุณง้อเขา คนคนนี้เป็นคนที่ปากแข็งมาก เป็นคนที่ไม่พูด ปากกับใจไม่ตรงกัน อืม นะคะ เป็นคนที่แบบ ก็ จะบอกว่าเขาจะเป็นคนแบบ บุคลิกแบบเป็นคนที่ชอบ ชอบ ชอบปีนชอบเหวี่ยงนะ แต่จริงๆเขาจิตใจดีคนเนี้ย อืม เขาจิตใจดีนะคนเนี้ย ทำไมคุณถึงชอบอยู่กับเขาได้เพราะเขาจิตใจดีไง เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยแบบ จะวุ่นวายหรือเอาเปรียบอะไรคุณมาก คุณก็ชอบเขาแต่ว่าสิ่งที่มันน่ารำคาญสำหรับใจคุณก็คือเป็นคนที่ปากแข็งไม่พูด แล้วก็เอาแต่ใจ งี่เง่า จะวัยไหนก็ตาม อยากให้คุณเอาใจ อยากให้คุณเห็นใจ ต้องการเรียกร้องความสนใจ จากคุณช่วงนี้คุณรู้ไหมว่าแฟนคุณต้องการเรียกร้องความสนใจอะ เออ แต่งตัวสวยประชดเอ่ย แต่งตัวหล่อประชด ทำเป็น แอบคุย หรือจริงๆไม่ได้คุยกับคนอื่นหรอก ทำให้อยากให้รู้อะว่าคุณอะรู้สึกกับเขายังไง ตอนนี้นะ ช่วงนี้นะ อืม ต้องการที่จะโฟกัส มีเป้าหมาย ไปข้างหน้า มองหาอนาคต กับคุณนะ คนคนนี้นะ ความในใจ ความต้องการที่เขาอยากจะบอกคุณน่ะ ก็คือนี่แหละ เขาบอกว่าเขารักคุณมากนะ แต่เขาก็ไม่ชอบใจคุณเลยนะ ที่คุณแต่งตัวสวยเกินไป หรือหล่อเกินไป ทำไมอ่ะ ทำไมต้องมีแบบนี้ ทำไมต้องมีแบบนั้น ทำไมต้องมีคำถาม อะไรแบบเนี้ย เขาก็เหมือนแบบมีคำถาม ทำไม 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 อะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็จะไม่แสดงออก เห็นไหมช่วงนี้เขาส่องคุณนะ อยากรู้อยากเห็น อยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับตัวคุณว่าคุณเปล่งออร่าไงมีรัศมีไง คุณดีไงคุณแบบแต่งตัวคุณมีเพื่อนคุณ perfect คุณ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 โอเคทุกอย่างอะในขณะที่เขาก็ยังอยู่ที่เดิม เป็นคนไม่แต่งตัวบังเอิญเป็นคนที่ทึมทึบเป็นคนที่เหมือนแบบ แต่ข้อดีของเขาก็คือเขาสนใจและรักคุณ รักคุณในที่นี้อาจจะไม่ได้สนใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะเหมือนแบบทำงานค่อนข้างเยอะแต่เขามีคุณคนเดียว นะคะ เขาไม่คิดที่จะนอกใจหรือจะมี จะมีอื่นไปจากคุณอะ แต่เขาปากแข็งจนคุณน่ารำคาญคุณเบื่อคุณเอาความรักของคุณอะไปเปรียบเทียบกับความรักคนอื่นด้วยนะเพราะว่าคุณรู้สึกว่าความรักของคุณอะมันเป็นความรักที่ต้องอดทนมากเกินไป เอาอย่างนี้ค่ะจากแรนดอมนี้คุณพูดคุณบอกเขาไปเลยคุณถามเขาไปเลยแล้วจากแรนดอมนี้นะถามไปว่าเป็นอะไรหรือเปล่าทานข้าวไหมคะ ต้องการอะไรไหมคะไหมครับอะไรอย่างเงี้ยคุณเชื่อดิหรือคุณถามเขานะเขาจะพูดกับคุณทันที เพราะเขาปากแข็งเพราะเขาแบบฟอร์มเยอะอีโก้เยอะเขาจะไม่ค่อยยอมลดตัวเองให้ใครถ้าเขาไม่ชอบเขาก็จะไม่ไปเขาไม่ทำ คนคนนี้อยู่กับคุณยากนอกจากคุณแล้วเขาจะอยู่กับใครยากมากๆ <laughs> อาจารย์ดีไหมเนี่ยที่หนูจะต้องอยู่กับคนแบบนี้ก็รักเขาอะก็เธอรักเขาเธอก็ต้องอยู่สินี่เขียวนะคะเขียวขจีสีเหลืองเขียวขจีเนี่ยคือความในใจความรักความต้องการของเขา อืมขี้น้อยใจมากๆเลยคนเนี้ยเอาจริงๆนะเป็นคนขี้น้อยใจ เป็นคนที่หวาดระแวงขี้น้อยใจ เนื่องจากปมปัญหาตั้งแต่เด็กของเขาด้วยแหละ ที่เกิดมาอะไรเงี้ย ความต้องการก็คือความต้องการความปรารถนาแรงความรักของเขาอะมันเหมือนแบบต้องการแต่คุณอะไม่ได้มีใคร เพราะว่าเขาเขาก็รู้แล้วแหละว่าเฮ้ย คนที่จะต้องดูอยู่กับเขาไปตลอดชีวิตอะเป็นคู่ชีวิตเขาหรือคนที่ต้องคือรับนิสัยของเขาตอนนี้ได้ก็คือตัวคุณ <laughs> ไอ้ไอ้คนที่มาฟังบอกอาจารย์มันจะดีใช่ไหมใช่สิ คนที่จะรับนิสัยของเขาได้ก็คือตัวคุณ อืมแรนดอมนี้นะคะเป็นของคุณเป็นของแฟนคุณเป็นของคนที่คนกำลังคบเขาปากแข็งจริงๆคนนี้เป็นคนที่ไม่เปิดเผยเป็นคนที่ไม่ชัดเจนความรักของคุณมันเหนื่อยนะช่วงนี้นะคุณต้องเปิดใจคุยกันคุณต้องฮีลใจกันพยุงใจขึ้นมาตอนนี้คุณต้องเป็นภาวะผู้นำของความรัก เพราะเขาจะเหมือนแบบไม่พูดออกมาแล้วเขาจะทำแต่งานเขาจะสนใจแต่งานเขาจะไม่ได้สนใจคุณมากคุณก็มีเรื่องน้อยใจแต่สิ่งที่คุณมีคือความเข้มแข็งมากกว่าเขาแต่ส่วนตัวเขาอะคือกำลังงอนคุณอยู่นะสักเรื่องหนึ่งในใจเขา นะคะคุณใช้ความพยายามมากในการคบเขา <laughs> ในการคบเขาคุณต้องใช้ความนิ่งมากๆในการคบเขา นะคะคุณต้องใช้สติและปัญญาในการคบเขาและเขาคนนี้ ก็ เหมือนแบบมองคุณเป็น แรงบันดาลใจอยู่คนเดียวแหละอาจารย์คิดว่าคุณก็ยังคบกับเขาได้ล่ะค่ะ แรนดอมนี้ดีนะมันเป็นการแรนดอมที่ต้องปรับตัวและปรับใจเข้าหากันลองปรับตัวเนาะแล้วลองถามเขาเพราะว่า จะให้เขามานั่งพูดกับคุณอะยังไม่มีทางพูดเลยเพราะเขาอีโก้เยอะ <laughs> โอเคเนาะ รู้แล้วว่าจะทำยังไงก็เดินหน้าต่อจับมือไปด้วยกันนะคะ วันนี้ก็หวังว่า random นี้นะคะ จะทำให้คุณยิ้มแล้วก็ random นี้มีประโยชน์กับคุณ แล้วก็มีสาระดีๆให้กับคุณเรื่องความรักเนาะ นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาดูเข้ามาติดตามกัน ทุกครั้งทุกคลิปทุกวิดีโอจากใจจริง love you ทุกท่านค่ะ ขอให้พลังงานจากไพ่ยิปซีสำหรับนี้ ช่วยฮีลใจคุณแล้วก็ ทำให้คุณยิ้มได้ ยิ้มรับวันใหม่ ยิ้มรับแสง มันจะได้มีพลังงาน บวกเข้าหาคุณ สวัสดีค่ะ